Announcement นะคะ ก็คือมีอะไรจะมาบอกทุกคนนะคะ
แล้วตอนได้ยินหัวใจนะเชื่อไหม น้ำตามันไหลเองอ่ะมันรู้สึกเองแม่ก็ไหลพ่อก็ไหลคือมันมันมีความรู้สึกว่ารู้เลยว่าทุกคนจะต้องมีโมเมนต์นี้แน่ๆอืม
เออ นั่นแหละ
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ announcement นะคะ ก็คือมีอะไรจะมาบอกทุกคนนะคะ
ตื่นเต้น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  <laughs> ออกนอกหน้าอืมอืม
เออมีเรื่องจะมาประกาศนะคะว่าเรามีเบบีแล้ว
เย้
เออคืออันนี้ตัวแทนเต้นะ เนื่องจากว่านั่งทำงานทุกวันเลย
อ่ะ
แล้วก็แบบไม่มีช่องว่างในการจะมานั่งถ่ายคลิปเลย
ใช่
แล้วก็กลัวว่าเวลามันจะเลยไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบเออตัดสินใจทำเลยละกันอะไรอย่างงี้
อืม อ่าใช่
ก็นั่นแหละทุกคนก็คือถ้าวันนี้ on ใช่ไหมมันก็จะครบประมาณขอเช็ค
อืม
week แป๊บหนึ่งนะคะ
อืมทุกคนจะต้องตื่นเต้นไปตามแม่แน่ๆเลยอืม
นี่ก็คือจะครบ สิบสี่ week พอดี
อ่า
ถ้าวันที่คลิป on พอดีนะคะ
อ่าฮะ
ก็นั่นแหละทุกคนก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนนะคะ เพราะว่าจริงๆอยากจะมาฝากช่วง
ค่ะ
Baby Series ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยเนาะยังไงเดี๋ยวเราจะมีทำให้ดูเรื่อยๆแน่นอน
อ่า
ก็คือเดี๋ยวเล่าย้อนกลับไปก่อน
อืม
ซึ่งเราตรวจเมื่อตอนวันแรกอะจริงๆเราตรวจเมื่อตอนวันที่สิบเดือนหนึ่ง
อืม อืม อ่า
ของปีนี้แต่ว่าคือมันจางมากทุกคนมันจางจนมันแทบจะมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยคือใจร้อน
อืม อืม อ่า
คือมันตรวจห้าวันก่อนล่วงหน้าที่คิดว่าประจำเดือนจะมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยแบบเออลองตรวจเล่นๆก่อน
อืม อืม
แต่ว่ามันก็แบบจางมากๆก็เลยแบบเออไม่มั่นใจอะไรก็เลยแบบเออยังไม่ได้บอกใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จวันที่สิบเอ็ดวันถัดมาก็ตรวจอีกคราวนี้คือขึ้นแบบเข้มขอโทษที่มันเหลืองนะทุกคนแต่ว่ามันนานมากแล้วว่ามันหลายเดือนแล้ว
อืม ไม่แน่ใจ อืม อ่า อืม เข้มขึ้นหรือไงคะหรือเข้มเลยอืมอืม
มันก็เข้มเลยคือมันเข้มเลยก็เลยแบบอ่ะแน่ใจแล้วว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออโอเคไปบอกมีกับบอกเต้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม อืม
แล้ว <laughs> ตอนที่คือบอกเต้คือเต้รับรู้อยู่แล้วเพราะว่าตรวจพร้อมกันอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
แต่พอบอกมีมีก็คือแบบ
เออ ไม่เข้าใจ
งง แบบเอาช้อนอะไรมายื่นให้
ไม่เก็ตเขาก็บอกมิ อะไรเหรอลูกจะให้กินอะไรเหรออ่ะจริงๆเพราะว่าไม่เคยไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นแบบนี้
ไม่เคยเห็นแบบนี้เพราะว่าในละครละครมันจะคล้ายๆเอ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเออ
ที เค ไงก็เลยไม่ค่อยเข้าใจไม่เก็ตอะไรอย่างเงี้ยจนเขาต้องอธิบายมีดูดีๆยังถามอีกนะดูอะไร
แล้วก็ อะไรจริงๆแล้วก็เพื่อความชัวร์แบบ สองสามวันหลังจากนั้นก็เออตรวจเพื่อความชัวร์ตรวจอีกอันหนึ่งอะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมนะคะก็ขึ้นเป็น
อืม อืม อืมอืม
positive นะคะ แล้วก็
อ่ะ
เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทำ
อ่า
process ทำกระบวนการแบบว่าเออทานวิตามินทานอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าตามที่คุณหมอสั่ง
อืม
ตอนที่ไปหาคุณหมอก็คือตอนตอนตอนนั้นประมาณสี่วีคอ่า
แต่ตลกมากเลยเขาเอามาให้ดูนี่นะมีนะไปถามคุณเต้บอกเอ๊ะเราจะดีใจดีไหมเราอย่าเพิ่งดีใจเลยเนาะเพราะเราไม่อยากแบบดีใจมากอะเราดีใจกันแบบเงียบๆแล้วกันเพราะกลัวไงกลัวแบบว่ามันจะหลุดหรือมันจะอะไรเงี้ยเออเราก็พยายามแบบว่า
อืม ก็แบบถือเคล็ดนิดนึง
เออถือเคล็ดนิดนึงไงดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออแล้วก็มีตรวจแบบดิจิตอลด้วย ตรวจแบบดิจิตอลก็คือแบบนี่คือแบบว่ากลัวแบบพลาด ก็เลยแบบว่า
อ่า
ตรวจมันเอาให้หมดทุกแบบรูปแบบก็เลยตรวจแบบดิจิตอลด้วย
อืม ไม่แล้วตอนตอนที่เออพอเขารู้ว่าเขาท้องใช่ไหมโอ้ยเราก็ต้องแบบว่าถือเคล็ดอ่ะสามเดือน
อืมไม่บอกใคร
ต้องไม่บอกใครเชื่อไหมว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่แบบเครียดมากแล้วมันเหมือนแกล้งญาติคนไหนมาก็ตามจะถามเพื่อนแม่อีกเมื่อไหร่น้องเพื่อนจะท้องเราก็เราก็มีความรู้สึกเหมือนเหมือนแบบรู้สึกผิดน่ะเพื่อนรักอะนะเออเออใกล้แล้วล่ะแม้แต่ญาติน่ะปล่อยได้แล้วนะลูกทุกคนก็จะแบบว่าอยากให้เขามีเพราะว่าพี่ๆคนอื่นที่แต่งงานเนี่ยเขามีกันแล้วไง
ถามตลอด อะไรอย่างเงี้ย เออ
มีได้แล้วนะลูกบำรุงหน่อยแล้วก็เออนี่คุณยายคุณยายก็นั่นหน่อยนะต้องแบบว่าลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยว่าเออรู้แล้วรู้แล้วมันเป็นอะไรเหมือนมันโดนแกล้งอะนะลูกนะช่วงนั้นอะ
แบบว่าคนถามเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็
เยอะมาก
มันก็เป็นแบบธรรมชาติแหละพอพอแต่งงานแล้วคนก็ต้องถามต่อไปก็คือเมื่อไหร่จะมีลูก่
อืม อืม ใช ใช
นั่นแหละมันก็คือแบบว่าเหมือนไซเคิลวัฏจักรว่าแบบเอ่อคนก็ต้องถามคนก็ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ ใช อืม แล้วเราก็จะอึดอัดมากแล้วนี่นะเกือบจะไปแตกโป๊ะไปแล้วเพราะว่าไปทานข้าวกับกลุ่มเพื่อนเออเออเออแตกโป๊ะโป๊ะแตกไปทานข้าวกับกลุ่มเพื่อนวันนั้นตัวเองก็แบบเหมือนมีความรู้สึกตัวเองแพ้ไงก็แบบดมยาดมเอยนะแล้วก็สั่งน้ำขิงพี่บาสบอกนี่แกท้องหรือเปล่าเนี่ยพะเพื่อนเปล่าเปล่าเปล่าไอเราก็แม่น้องท้องป่ะโอ้ยไม่ลูกน้องเขาเมื่อวานเมื่อเช้าเขาแบบเขา
โป๊ะแตกแตกโป๊ะ เออแล้วก็แบบเปลี่ยนพี่ท้องหรือเปล่าเนี่ย นอนน้อยหนูก็แบบ
นอนน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบเออเรานอนน้อยแล้วก็แบบพักผ่อนน้อยแบบถ่ายงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ฟังก์ชันอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออ ใช่ใช่
ก็จะดูอองอองนิดนึงอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละทุกคนก็คือมีการแพ้
เออ แล้วทุกคนในโต๊ะนี้นะสนิทมากหมดอะแล้วเรารู้สึกผิดไง
ใช่ คือจริงๆมันก็บอกได้แหละแต่ว่าก็เออแบบถือเคล็ดนิดนึงอะไรเงี้ยอยากเออจริงๆให้แบบครบสามเดือนแล้วเดี๋ยวแบบค่อยบอกอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม ถือเคล็ดนิดนึงใช่ ใช่
เออ
ขนาดบ้านน่ะบ้านเนี่ยที่ต้องซ่อมอ่ะต้องไปสั่งผู้รับเหมาว่าขอเว้นนะคะเก้าเดือนเลยนะขอไม่ซ่อมคือเราก็ถือเคล็ดนิดๆหน่อยๆแบบเพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยว่า
ก็ต้องหยุดหมด สบายใจใช่ ห้ามซ่อมห้ามทุบห้ามทำอะไรเลยอะไรเงี้ยก็
เออ อืม
คือหยุดหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยอืม
หยุดหมดทุกอย่างเพราะแหมกว่าจะได้มานี่มันคือมันก็ลุ้นกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็ปล่อยมาหลายเดือนเหมือนกันเนาะลูกอ่ะใช่ไหมปล่อยมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะตั้งใจเกินไป
เออนั่นแหละ ใช่ ก็เพิ่งสำเร็จ ใช
เขาตั้ง่ใจเขาบอกว่าเขารู้สึกเลยว่าเขาตั้งใจเกินไปแล้วครั้งที่มาติดเนี่ยเขาบอกว่าเขาชิวๆไม่ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรมากไม่เครียดไม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ๆอ้าวน้องมา
รอบนี้แบบไม่ตั้งใจ เออ นี่ นี่คืออัลตราซาวด์ครั้ง
อืม
แล้วก็แบบหัวใจครั้งแรกอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังไง
อืม
insert ภาพให้ดูต่างๆนะคะตาม week
อืม
ครั้งแรกเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวศาสตราจารย์ก็ไปต่อได้
ไปต่อได
<laughs> ไปต่อ้ได้
อืม
โอเคดีฮะ
อันนี้คือเสียงหัวใจเหรอคะโอ้ยตาย
ใช่แล้ว
แล้วตอนได้ยินหัวใจนะเชื่อไหม น้ำตามันไหลเองอะแบบมันอัตโนมัติบอกเลยว่าอัตโนมัติมากจนแบบคุณหมอยังยิ้มเลยขำว่าเอ้าคุณยายน้ำตาไหลซะอย่างนั้นบอกใช่มันมันรู้สึกเองแม่ก็ไหลพ่อก็ไหลคือมันมันมีความรู้สึกว่ารู้เลยว่าทุกคนจะต้องมีโมเมนต์นี้แน่ๆอืมถูกไหม
เออนั่นแหละก็ตื่นเต้นดีก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปซาวแหละ
อืม ใช
เนาะมันก็แบบเออลุ้นว่าแบบเออจะมีอะไรไหมจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็เลยมาประกาศให้ทุกคนได้รับรู้กันนะคะเป็นคลิปสั้น
่ใช่ ใช่ใช่ เย
นะ อยากให้ทุกคนได้รับรู้ไปกับเรา
อืม
แล้วก็ตาม
ค่ะ
journey ไปกับเราจน
อ่า
วันคลอดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นรีวิว
อ่า
gender นะคะ ก็คือจะมารู้กันว่าเป็นเพศอะไร ซึ่งตอนนี้เราได้ไปทำการตรวจนิปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
ตรวจนิปก็คือการตรวจเลือดเพื่อดูโครโมโซมต่างๆ ว่าน้องสมบูรณ์ดีไหม
อืม
แล้วก็อันเนี้ยมันก็จะมีผลพลอยได้โดยการที่ว่าเราจะรู้เพศ แต่ว่าทีเนี้ย process ของการรู้เพศของเราก็คือจะไม่มีใครรับรู้เลย
อืม
แม้กระทั่งเราเองแล้วก็เต้เองอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เดี๋ยวจะมี
แม่เมื่อไม่มีใครรู้เลย
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีตัวแทนที่จะเป็นคนรู้
ค่ะเราแต่งตั้งเราแต่งตั้ง
นะคะ นั่นก็คือคุณนุ่นนะคะ พี่นุ่นพี่สะใภ้เรานะคะ
อ่า
ว่าให้เขารับรู้ว่าเออมันคืออะไรแล้วเดี๋ยวเขาจะไปจัดการกับเพื่อนเรา
อืม
ทำ process ต่างๆ แบบลูกโป่งลูกโป่งอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูวันที่เราจัด
อืม
gender reveal กันว่าวันนั้นจะเป็นหญิงหรือชายก็คอยติดตามคลิปกันนะคะ
อ่า อ่า
ตื่นเต้นมากตอนนี้
ใช่
และหลายทุกคนติดตาม process ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆไปกับเรานะคะ
อ่า
ก็หวังว่าทุกคนจะดีใจคอมเมนต์มาบอกกันนะว่าทุกคนทายว่าเป็นเพศอะไร
อ่า อืม อ่า
เอางี้ดีกว่า เพราะอยากรู้ว่าคนคิดเห็นยังไงนะคะ
เออ ดูดูสภาพเขาอะเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าดูสภาพ คิดว่าหญิงหรือชายก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ
เออ
แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ กับคลิปต่อไป gender review นะคะว่าน้องจะเป็นเพศอะไรก็
อื ม แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ญาติญาติคนอื่นๆที่ถามอ่ะและเราเนี่ยไม่ไม่ได้เปิดเผยนะวันนี้เพิ่งเป็นการเปิดเผยครั้งแรกเดี๋ยวจะหาว่าเพื่อนนะเป็นเพื่อนรักนะทำไมไม่บอกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอถือเคล็ดนิดนึงของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช
อืมนั่นแหละ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
่
ก็อย่าลืมติดตามนะคะ
ค่ะ
มี Baby Series แน่นอนนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปได้เลย
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นี้
อืม
หลัง
แต่มันดูไม่ชัดปะ
ชาร์จยังไงก็ชาร์จ
อันไหนอ่ะ
อ้าวดูไม่รู้ด้วย
ดูดูไม่เป็น
นี่ไงเป็นกากบาท
แล้วเหรอ
เออ
เป็นโควิด
แล้วเป็นแบบแล้วเป็นแบบครั้งแรกที่
อ้าว
เป็นโควิด
แบบบอกบอกกันว่าเออก็ลองดูเพราะว่าลองปล่อยมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ติด
เออ เออ
แล้วรอบนี้ก็คือเอ้า
เอา
เป็นโควิด
เออ
เดี๋ยวบอกใครอย่าเพิ่งบอก
หรือเปล่า
ไม่บอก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 ใคร
ใคร เดี๋ยวมัน ต้องสามเดือนเนาะ
ครั้งนี้รู้กันเงียบๆ
เดินมาแบบเงียบๆ